พามาดูเพกาซัสบาร์คอมโบนอกกระแสที่ผมเคยใช้แข่งกัน
โดยที่ส่วนประกอบของคอมโบนี้ก็จะประกอบไปด้วยล็อกชิปแล้วก็เบสของเพกาซัสบาร์นะผม ต่อมาที่ Assist Blade ก็จะเป็น Assist Blade J หรือแจ็คกี้นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็น Ratchet 360ครับผมตัวนี้ยอดนิยมเลย และปิดท้ายก็ด้วยบิตพอยต์ผมบิดตัวนี้ผมชอบเล่นมากๆ หลังจากที่ประกอบเข้ารวมกันนะผมขอนิยามเบตัวนี้ว่าเป็นเบสาย balance ผม เพราะว่ามันมี stamina ที่สูงกว่าสายโจมตีทั่วไป แถมเวลามันโดนโจมตีมันสามารถเด้งตัวเข้า Extreme Line ไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย แล้วก็สำหรับเวลาแข่งเนี่ยผมชอบมากๆเวลาไปเจอฉลามผมเพราะว่าถือเป็นตัวที่กันฉลามได้ดีมากๆสำหรับ deck ของผม เพราะว่าตัวนี้มันหมุนได้นานกว่า รับการโจมตีได้ดีและสามารถเคาน์เตอร์ได้อีกด้วย แล้วเวลาไปเจอสายโจมตีตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่ารับการโจมตีใช้ได้ไม่แพ้กันเลย ถัดมาคือการเจอกับวิสาดลอสบิดบอลหรือบิดฟรีบอลเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าโอกาสแพ้เนี่ยสูงมากๆเลย ซึ่งถ้าเราไม่สามารถปิด kill ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะผมบอกเลยว่าโอกาสแพ้นี่คือแทบจะ100%เลย แต่ถ้าเกิด fight นั้นเราสามารถชูได้ดีแบบสมบูรณ์แบบเราก็มีโอกาส burst เขาได้ หรือมีโอกาสฟลุกดีดเขาออกช่อง over ได้เลยครับ ซึ่งสำหรับคอมโบนอกกระแสตัวนี้มันเคยพาผมเข้ารอบชิงที่บอร์ดเกมสเตชันสายไพ่ใหม่ด้วย เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ดูแล้วน่าสนใจผมสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับ